สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำวิธีการสมัครการใช้งาน Canva for Education นะครับสำหรับคุณครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ในการอบรมของหลักสูตรการสร้างสื่อสวยด้วย Canva สำหรับครูยุคดิจิทัลนะครับของสพป.อุดรธานีเขตสองนะครับเป็นของกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผมสำหรับการใช้งาน Canva เวอร์ชันฟรีและเวอร์ชันของ for Education นะครับ ก็จะมีลักษณะหรือคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็นดังตารางนี้เลยนะครับ ในกรณีที่เป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้งานฟีเจอร์ต่างๆได้ตามที่เขาระบุไว้เลยนะครับ ซึ่งก็จะไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ในส่วนของเวอร์ชัน for Education นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับเวอร์ชัน Pro ที่จะมีการสมัครสมาชิกเป็นรายปีนะครับ แต่ของบุคลากรทางการศึกษาหรือคุณครูเนี่ย ก็จะสามารถใช้งานได้คุณสมบัติเทียบเท่ากับเวอร์ชัน Pro นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วที่ใช้งานบ่อยๆ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานการลบพื้นหลังนะครับ ตัวนี้เมื่อเราอัปโหลดรูปภาพเข้าไป แล้วก็สามารถที่จะตัดพื้นหลัง เอาเฉพาะภาพที่เราต้องการหรือบุคคลที่เราต้องการได้นะครับ สามารถปรับขนาดในการดาวน์โหลดนะครับ งานต่างๆได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะสาธิตในเรื่องของเวลาอบรมนะครับ วิทยากรก็จะใช้ในส่วนนี้ด้วย เพื่อที่ให้คุณครูเนี่ยสามารถทดลองใช้งานในฟีเจอร์นี้ได้นะครับ รวมไปถึงการที่จะบันทึกงานออกเป็นเทมเพลตเพื่อให้ทีมนะครับ หรือว่าลูกข่ายของเราเนี่ยใช้งานเทมเพลตที่เราต้องการได้นะครับ ให้เราแชร์ไปได้ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆของการใช้งานเวอร์ชั่นของ Education ได้นะครับ เอาละครับ อันนี้เป็นแค่เพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วมีอีกหลายอย่างที่ในเวอร์ชั่นของ Education เนี่ยสามารถจะใช้งานได้แตกต่างจากเวอร์ชันฟรีนะครับ เอาละครับ ในส่วนต่อไปเราจะไปดูกันว่าในส่วนของการสมัครนะครับ จะมีวิธีการสมัครเป็นเวอร์ชั่นของ Education ยังไงนะครับ เริ่มจากอันดับแรกเลยนะครับ ให้ ทางคุณครูนะครับเข้ามาที่ เว็บไซต์ของ Canva นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น canva dot com นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้ว เราก็จะเจอว่าจะมีส่วน สอง ส่วนด้วยกันก็คือการเข้าสู่ระบบ แล้วก็การสมัครใช้งานนะครับ ท่านใดที่เคยสมัครใช้งานมาแล้วก็ให้เข้าสู่ระบบเลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ทางผมก็จะใช้งานโดยใช้ อีเมลของ Google นะครับ ในการที่จะเข้ามาใช้งานในส่วนนี้ ก็ให้คุณครูทำการล็อกอินนะครับ เข้ามา หลังจากที่เราทำการ sign in เข้ามาด้วยอีเมลของ Gmail นะครับของ Google แล้วเนี่ย ก็จะปรากฏหน้าหลัก ในการใช้งานขึ้นมา ซึ่งในส่วนนี้จะสังเกตว่าจะมีสีเหลืองๆนะครับ ตัวนี้เป็นรูปมงกุฎ นั่นก็คือ ฟีเจอร์ที่ถูกล็อกไว้นะครับ เป็นของเวอร์ชัน Pro หรือของเวอร์ชัน Education นั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการสมัคร for Education แล้วเนี่ย ตัวโลโก้มงกุฎก็จะหายไปนะครับ ก็จะถูกปลดล็อก เอาละครับ มาดูวิธีการสมัครกันนะครับ ให้เรามาที่ในส่วนของ นะครับ รูปภาพตรงนี้ ที่เป็นบัญชีของเรา จากนั้นไปที่การตั้งค่าบัญชีนะครับ ตั้งค่าบัญชีเสร็จแล้ว ก็มาดูในส่วนของคุณต้องการใช้ Canva เพื่ออะไร ก็เป็นครูนะครับ อ่า ต่างๆก็ปกติไว้นะครับ แล้วก็มาที่การเรียกเก็บเงินและทีมนะครับ จะเห็นว่าจะมีในส่วนของเมนู Canva เพื่อการศึกษานะครับ แล้วก็คลิกลงทะเบียนฟรีตอนนี้ อ่า ก็จะมีหน้าต่างที่แจ้งคุณสมบัติรายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับ ว่าเมื่อเราเป็น Canva เพื่อการศึกษาแล้วเนี่ย เราจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับ อ่า ก็กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ จากนั้นให้เราใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับ เข้าไป อ่า แล้วก็ชื่อโรงเรียนครับ เว็บไซต์โรงเรียนกรณีไม่มีเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้าโรงเรียนใดมีเว็บไซต์ก็เอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ไม่บังคับ เรียบร้อยก็ดำเนินการต่อครับ ในส่วนต่อไปเป็นการยืนยันว่าเราเป็นครูที่ทำงานอยู่ที่นี่จริงๆนะครับ ซึ่งต้องอัปโหลดเอกสารหรือภาพถ่ายนะครับ ของเอกสารที่เป็นการรับรองการสอนหรือสถานะการจ้างงานของเรา ต้องประกอบไปด้วยชื่อเต็ม ชื่อโรงเรียนหรือองค์กรนะครับ แล้วก็วันที่พร้อมปีการศึกษาปัจจุบันประมาณนี้นะครับ เรามาดูประเภทของเอกสารที่เขายอมรับบ้างนะครับ เป็นบัตรประจำตัว เป็นพวกสัญญาจ้างนะครับ หรือเป็น ใบเซอร์ของคุณครูนะครับ ถึงเกรด สิบสอง ก็คือม.ปลายนั่นเอง ใบรับรองของรัฐบาลอ่า แล้วก็ใบรับรองนักการศึกษาที่ผ่านการรับรองของ Google นะครับ ในส่วนนี้ของเราจะทำการเลือกไฟล์ที่เป็น ใบ นะครับ บัตรข้าราชการนะครับ หน้าหลังเลย อัพเข้าไปอ่าแล้วกดดำเนินงานต่อครับ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาแจ้งว่าใบสมัครของคุณนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งจะแจ้งผลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งในระหว่างนี้เราก็ใช้เวอร์ชันฟรีได้นะครับ ในระหว่างรอการอนุมัติจากทาง Canva ครับผม เดี๋ยวเรามารอดูในช่วงต่อไปกันนะครับ นะครับ ระหว่างรอเนี่ย เมื่อเราคลิก skip มาเนี่ย ก็จะมีเรื่องของ การสอบถามเพื่อที่จะให้เราค้นหา template แล้วก็ดีไซน์ที่ที่ใกล้เคียงกับวิชาที่เราสอนนะครับ ก็ให้เลือกนะครับ ว่าเราสอนวิชาอะไรบ้าง อ่า สอนประถมนะครับ ก็จะ ได้ตรงกับบริบทของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้งานในเวอร์ชันฟรีได้ นะครับ และเมื่อเราได้รับอีเมลยืนยันหรือการอนุมัติจาก Canva แล้วเนี่ย ก็จะเป็นเวอร์ชันของ Education นะครับ มงกุฎต่างๆ ก็จะหายไปนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ให้เราสามารถเลือกใช้ได้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ส่งหลักฐานยืนยันการเป็นครูนะครับ หรือนักการศึกษาไปแล้ว ก็จะมีอีเมลนะครับ มาแจ้งว่าหมายเลขใบสมัครของเราคือ ไอ ดี อะไร แล้วก็บอกว่าจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็รอภายในเวลาที่กำหนดเนี่ย ทาง Canva ก็จะส่งอีเมลอีกหนึ่งฉบับนะครับ เป็นอีเมลยินดีต้อนรับสู่ Canva เพื่อการศึกษามานะครับ ซึ่งในกรณีตัวอย่างนี้ใช้เวลาประมาณ วันครึ่งนะครับ เกือบ สอง วันเลยทีเดียว ก็ ส่งมานะครับ บอกว่าเราเนี่ยได้เป็น Account เพื่อการศึกษาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่เขาบอกมาก็คือมีแม่แบบที่สร้างขึ้นโดย for Education โดยเฉพาะนะครับ สามารถใช้พื้นที่ทำงานร่วมกันได้นะครับ ในการที่จะแชร์แล้วก็ออกแบบร่วมกัน เข้าถึงรูปภาพฟอนต์แล้วก็วิดีโอต่างๆ ที่เป็นระดับพรีเมียมนะครับ รวมถึงมีการจัดการโฟลเดอร์ต่างๆ รวมถึงการติดตามความคืบหน้าความคืบหน้านะครับ สามารถ merge เข้ากับตัว Google Classroom นะครับ Remind แล้วก็ตัว Microsoft Classroom ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวแนะนำการเริ่มใช้งานต่างๆนะครับ พอเราเข้าจากหน้านี้เข้ามาที่หน้าของ Canva นะครับ เพื่อการศึกษา เราก็จะพบว่าก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Canva เพื่อการศึกษานะครับ เราก็จะเป็นการเขาเรียกว่าวิสาสเนาะช่วยในการจัดการนะครับ เมื่อเข้ามาใช้งานอ่ะผมกดออกไปก่อน เดี๋ยวเราไปดู ดูเวอร์ชันปกติเลยนะครับอ่ะพอเราเข้ามานะครับ สังเกตว่าตัวมงกุฎต่างๆ ก็จะหายไปแล้วนะครับ ที่เคยมีอยู่เมื่อตอนที่เป็นเวอร์ชันฟรี ในการที่จะสร้างดีไซน์ต่างๆ ในการที่จะอัปโหลดอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถมีสิทธิ์ต่างๆทำได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างครับ ก็ขอให้ทุกท่านสนุกเพลิดเพลินกับการใช้ Canva for Education นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ